ได้ยินเลยไป
เออเอออ่ะ
ไป
มันต้องเจ็ด
ไป
มา
สีเหรอ
เออ
ไหม
คุณจะไม่ดูรายการเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณต้องเคยดูอยู่แล้วแหละ ไม่เคยดูเจ้าขุนทองเหรอ
ตัด
ไม่เคย
จริงไหมเนี่ย
ไป
ไหนวะ
เริ่มแล้ว
โอ้ย
มา
โอ้ยเฮียตีเบาด้วย
ไอ้ยังไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้
เอาละ
จีจีจี
มึงไม่ดูเหรอไม่ดูเหรอไม่ดูเหรอ
ไอ้สัตว์
อันนี้โดน
stop stop โอ้ สองสาม
เอ๊ะ
เออ
เอาไปโอ้โหอะไรวะคิด
โอ้ยละ ไอ้ยี่จะกดอยู่แล้ว
อะไรวะ ไอ้เหี้ย กูโดนตลอด
มันต้องหาเสียงทุ้มๆก่อน
ไอ้เหี้ยขึ้นทุมเมื่อกี้รู้เลยสัส
บ่อยดูทุกวัน
ไปดูด้วยรายการเนี้ย แต่
หน้ามึงดูหน้ามันเปล่า
อะไรวะ
เออสะเก็ดข่าวอ่ะเคยได้ยินอยู่แต่จำดนตรีไม่ได้เลย